สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ สเปคราคาดีนะฮะ รองรับกล้องรอบคันนะครับ 7862S นะครับ แรม 432 จอเป็น QLED นะฮะตัวนี้ ราคาโดนๆเลยนะฮะ 1280 720 android 13 แรม 432 นะฮะ UI นะครับ เปลี่ยนได้หลายหลายตัวนะฮะ UI นะครับ รองรับกล้องรอบคันนะฮะตัวนี้ นี่ครับ เราเสียบให้ดูคร่าวๆนะฮะ รองรับกล้องรอบคันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รองรับกล้องหลัง AHD ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ติดกล้องรอบคันนะครับ เราเปลี่ยนโหมดเป็นกล้องหลังอย่างเดียวได้นะครับ ตั้งค่าในจอได้นะฮะ การเล่นก็เป็น 8 core นะครับ ใช้งาน โอเคเลยนะฮะตัวนี้ YouTube Google Map สั่งงานเสียงสมบูรณ์นะครับ พิมพ์ไทยได้นะฮะ จอ QLED นะครับ จะมี side menu ให้ control นะครับ Google Map ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ราคาคุ้มค่านะฮะ คุ้มค่านะครับ เมกาบางนา นี่ครับ เราตั้งภาษาไทยได้นะฮะตัวนี้ เสียงปุ่ม control ปิดเปิดได้นะครับ การใช้งานพื้นฐานถือว่าโอเคนะฮะตัวนี้นะครับ ภาพเป็น QLED นะครับ ก็ชัดเจนนะครับในระดับหนึ่งนะฮะ
일부러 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 baby.
โอเคนะครับ